สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูลูกอ้นที่ผมเพาะไว้นะครับ นี่นะครับ คอกนี้คลอดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ นี่นะครับ ได้ 6 ตัวนะครับ นี่นะครับ อ้นชุดนี้นะครับ บอกได้เลยว่าพ่อตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่นะครับ พ่อ4 โลขึ้นแม่4 โลขึ้นนะครับ น้ำหนักใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับ นี่นะครับ แม่เขานะครับ ชุดแรกก็ได้ 6 ตัวนะครับ ชุดนี้ก็ได้ 6 ตัวนะครับ แต่ยังไม่ได้แยกเพศนะครับ นี่นะครับ เป็นอ้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้เราดูแลเขาวันข้างหน้าเขาก็จะดูแลเรานะครับ นี่นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจพันธุ์ก็ทักถามสอบถามได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์นะครับ 086 นะครับ 539 นะครับ 4503 086 539 4503 นะครับ บวก ID Line นะ บวก ID Line นะครับ พิมพ์เบอร์ผมขึ้นในโทรศัพท์มันก็จะขึ้นทาง ID Line เลยนะครับนี่นะครับ สนใจก็มาดูได้นะครับ ที่ตำบลรัตนบุรีนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้เพิ่งคลอดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ อ้นใหญ่นะครับ แม่สีขาวนวลนะครับ สวยมากครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณวันที่ 10 นี้ก็แยกบ้านได้แล้วนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับ นี่นะครับ แบ่งให้ 2 คู่นะครับ ที่เหลือก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับ นี่นะครับ รับประกันนะครับ4 กิโลบวกขึ้นไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ